ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda Civic เอฟ อี นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เข้ามาติดตั้งไฟเสริมนะครับ เป็น Aozoom อี เอ็กซ์ สอง Extra Light นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวยอดนิยมนะครับ ตอนนี้ที่ฮิตมากๆนะครับ ตอนนี้ในเป็นไฟเสริมแบบที่ไม่ต้องยุ่งกับไฟเดิมของรถนะครับ ก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าไม่ให้เจาะรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้ขายึดทะเบียนแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นแผ่นยึดทะเบียนนี้เลย แล้วก็เกาะตัวไฟ อี เอ็กซ์ สอง ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแสงไฟนะครับ การใช้งานนะครับก็จะผ่านรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ผ่านรีโมทตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับกดเปิดนะครับ จากปุ่มบนนะครับ แสงไฟก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้ความสว่างนะครับ คมชัดสูงนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ หรือลักษณะแบบนี้เลยนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นไฟ จะเป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงจะได้แบบนี้นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นต่ำนะครับ แล้วก็ มีไฟกระพริบแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้ในยามจำเป็นนะครับ อ่า เมื่อกดอีกทีนึงจะเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็อีกกดปุ่มอีกทีนึงจะเป็นปิดนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับระบบเดิมของรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ความสว่างสูงนะครับ คันนี้ Civic เอฟ อี นะครับ อ่า ก็มาติดตั้งเป็น Aozoom อี เอ็กซ์ สอง นะครับ Extra Light นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้เลย ไฟสูงนะครับ ใช้งานผ่านรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แบบนี้เลย สั่งปิดได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับ ตัวหลอดไฟนะครับ Aozoom Extra Light นะครับ ทั้งรุ่น อี เอ็กซ์ สอง อี เอ็กซ์ สาม และ อี เอ็กซ์ สี่ นะครับ แวะมาได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้ง ให้เรียบร้อยนะครับ โดยไม่ต้องยุ่งกับระบบเดิมของรถเลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ